สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นิวนะคะ วันนี้นั่งอีกมุมหนึ่งเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ วันนี้สวีเดนอากาศดีมากๆ และนิวก็เชื่อว่าคนสวีเดนชอบออกมา คือชอบแดดน่ะจะต้องหาเรื่องออกมานั่งชิลๆหากิจกรรมทำข้างนอก เพื่อที่ว่าจะได้มีผิวสีแทนสวยๆเหมือนบ้านเรา วันนี้นะคะนิวตั้งใจที่จะมาตั้งกล้องนะคะ ตั้งกล้องออกความคิดเห็นแล้วก็เล่าประสบการณ์ในมุมมองของนิว แล้วก็ไม่อยากจะพาดพิงนะคะ เจตนานิวคือต้องการสื่อบอกไปในแนวทางที่ถูกต้องนะคะ ตามหลักตามความเป็นจริงค่ะณปัจจุบันนี้เนาะนิวเห็นว่ามีมาดามหลาย ๆ ท่านนะคะ พี่ๆมาดามหลาย ๆ ท่านที่มีประสบการณ์ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทย หรืออยู่เมืองนอกนะคะ ขึ้นไลฟ์กันแล้วก็ทำแบบเหมือนเป็นอาจารย์ในการสอนแนะนำแนวทางในการหาสามีที่เป็นชาวต่างชาติเนาะซึ่งหลาย ๆ ท่านที่นิวเข้าไปฟัง จะบอกว่าเข้าไปฟังก็ไม่เชิง แต่ว่ามันช่วงนี้ตามฟีดพอนิวเข้าไปในช่องของ TikTok เนี่ยก็จะมีเด้งเข้ามาเราก็เหมือนเราไปฟัง แต่ตัวนิวอะไม่ได้กดเข้าไปคือก็ฟังผ่านๆแต่แบบหลายช่วงหลายท่านหลายบางคำสนทนาบางขั้นบางตอนเวลาพี่ๆมาดามตอบนะคะ ตอบรุ่นน้องที่เขาพิมพ์เข้ามาในเรื่องส่วนมากจะเป็นเรื่องของเงินว่าจะให้จะอยากคือคบกันกับคือมีการติดต่อพูดคุยกับบรรดาสายฝอนะคะ เป็นแฟนกันคบกัน แต่จะทำยังไงให้เขาเริ่มแบบประเด็นเริ่มเข้าประเด็นแบบว่า เอ่ยขอความช่วยเหลือให้เขามาใช้หนี้ให้เรา อะไรประมาณนี้คือพูดในลักษณะเรื่องจะทำยังไงให้ได้เงินจากเขาเอาง่ายๆนะคะ ได้เงินจากสายฝอเอามาใช้หนี้ของตัวเอง เอามาจุนเจือครอบครัวนะคะ ตรงเนี้ยนิวก็ฟังและอีกอย่างหนึ่งก็ได้ในมุมกลับกันบรรดาพี่ๆนะคะ บางท่านบางช่องก็แนะนำไปในลักษณะที่ว่าอย่าคือแบบคือบอกกับเขาในเรื่องของค่าสินสอด คืออธิบายว่าเรามีหนี้สินอยากให้ฉันไปอยู่คุณก็ต้องมาใช้หนี้ให้ฉัน คือให้คำแนะนำไปในสไตล์แบบเหมือนให้เขาต้องมารับผิดชอบหนี้สินเราเหมือนเป็นการต่อรองเนาะนิวจะต้องบอกเลยนะคะว่าณปัจจุบันนี้สมัยนี้นะคะ ยุคโซเชียลเนี่ยสมัยเนี้ยสายฝอเขาไม่ได้โง่นะคะ สายฝอเขาอาจจะมีช่องสำรองเข้ามาฟังเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเขาก็มีเครื่องมือค่ะ สมัยนี้มีเครื่องมือแปลภาษา แค่เป็นแอปนะคะแอป Translate นะคะเปิดขึ้นมาเป็นไมโครโฟนจ่อเข้าไปที่หน้าจอที่คุณขึ้นไลฟ์แล้วกำลังพูดอยู่ พูดวิจารณ์ถึงสายฝอนะคะ เขาสามารถฟัง เพราะมันจะแปลอัตโนมัติ ตรงเนี้ยเพื่อนๆต้องระวังนะคะ พี่ๆมาดามต้องระวังว่าเขาไม่ได้โง่ๆนะคะ ระหว่างที่เราวิจารณ์ระหว่างที่เราสอนรุ่นน้องเนี่ย ในเรื่องที่จะหลอกเขายังไงจะหลอกทำให้สายฝอหลงรักเราแบบไหนเพื่อที่จะได้เงินของเขาเนี่ยตรงนี้น่ากลัวเพราะว่าสายฝอสมัยนี้ฉลาดมากๆนะคะไปหลอกเขาระวังสายฝอเขาหลอกเรากลับนะตรงนี้นิวต้องขอเลยขอแบบว่า ขอบอกเล่าจะไม่ขอเตือนจะขอบอกเล่าว่าเดี๋ยวนี้ต้องระวังนะคะในการวิจารณ์เพราะสายฝอเขาฉลาดมากๆก็มีอุปกรณ์ในเครื่องมือในการแบบว่าเช็คนะคะในมุมกลับกันเขาก็มีกลุ่ม นิวเชื่อว่าทุกประเทศเมืองไทยก็มี สายฝอพวกนี้เขาจะมีกลุ่มแชทนะคะซึ่งเหมือนกลุ่มพันทิปบ้านเรานะคะในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าผู้หญิงไทยมาสไตล์นี้เป็นแบบไหน แล้วก็สายฝอที่เขามีประสบการณ์ที่เขาแบบว่าชำนาญแบบว่ายังไงอะ ช่ำชองกับ บรรดาผู้หญิงไทยนะคะถ้าเกิดเขาช่ำชองสายเนี่ยเขาก็จะเข้ามา เขาเหมือนเปิดเพจเปิดเว็บเพจให้เข้าไปสนทนาแล้วก็แบบว่า แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ให้คำแนะนำว่าถ้าเกิดผู้หญิงไทยมาสไตล์เนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยตรงเนี้ยต้องระวังนะคะสาย คนที่มีเป้าหมายอยากจะมีสามีแบบอยากจะเดินวงการสายฝอตรงนี้ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งเนาะอันนี้ในมุมของ ผู้ ของรุ่นน้องนะคะน้องใหม่ที่อยากจะมีสามีเป็นชาวต่างชาติเพื่อให้เขาเพื่อเงินอะเพื่อต้องการให้เอาเพื่อต้องการที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาเพื่อให้ได้เงินจากเขาแต่ก็จะมีสายมาดามสายฝอที่อยากจะมีสามีเป็นชาวต่างชาติอีกกลุ่มหนึ่งคืออยากจะมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก อาจจะไม่ได้รักกันแต่ต้องการอยากจะมีคนค้ำประกันเพื่อให้เราเหมือนดันตัวเองเข้ามาอยู่เมืองนอกนะคะเพื่อให้ผ่านวีซ่าเข้ามาอยู่เมืองนอกตั้งต้นชีวิตใหม่ตรงเนี้ยก็ ต้อง แนะนำในแบบของนิวนะคะแนะนำในแบบนิวถ้าคุณมีความคิดแบบนี้นะคะ ตั้งใจที่จะมาสร้างอนาคต แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่กันไปรอดตลอดหรือรอดฝั่งกับคนนี้หรือไม่อะไรยังไงเพราะว่าเจตนามาเพื่อต้องการให้เขาการันตีแล้วเราก็มาอาจจะไม่ได้รัก 100% อันนี้ในมุมของคนที่ไม่ได้รัก 100% นะนิวจะแนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งรีบมีลูกอย่าเพิ่งรีบแบบว่า อย่าเพิ่งรีบตั้งครรภ์เอาเวลาตรงนั้นนะคะเรียนรู้ค่ะเรียนรู้ภาษาให้ได้มากที่สุดแล้วก็เริ่มทำงานให้ได้มากที่สุดเพราะเมื่อใดที่เราเริ่มทำงานนะคะประวัติเราจะเริ่มเข้าระบบสรรพากรเราเริ่มที่จะมีรายได้เราเริ่มที่จะมีเครดิตเราเริ่มที่จะเสียภาษีให้กับประเทศนั้นๆที่เรามีโอกาสได้ไปอยู่เนาะตรงนี้มันจะทำให้ตัวเรานะคะพื้นฐานสองเท้าของเราแน่นแน่นมากขึ้นเพราะถ้าเกิดในอนาคตต่อไปเหมือนเรามารู้ความรู้สึกตัวเองหรือไม่ก็ เราคิดว่า สามีคนเนี้ยที่เอาเรามาอยู่เนี่ยที่เรามาอยู่เขาเนี่ยมันไม่ใช่ละเราก็มีโอกาสที่จะเลิกกันเลิกกับเขาแล้วก็สามารถอยู่ได้ตัวเองได้นะคะ ตรงเนี้ยนิวก็อยากจะ แนะนำแต่ไม่แนะแนวและชี้นำนะคะ แนะนำสำหรับบรรดามาดามที่อยากจะ เดินแบบว่าเดินสายฝอแบบถูกต้อง ถูกต้องเป็นแบบยังไงขั้นตอนขั้นตอนไปเนาะ ตรงนี้นิวก็อยากจะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งบางท่านนะคะมาไม่ได้เพราะความรักมาเพื่อที่จะเหมือนอยู่ด้วยกันเขาก็การันตีเรามา เรามาเพื่อที่จะมาคว้าโอกาสแล้วก็หาสามีอีก เพื่อที่หาคนเปลี่ยนคือเปลี่ยนมือคนการันตีเนาะตรงเนี้ยเราก็ มันตรงเนี้ยใด ๆ เลยก็ต้องเรียนรู้ภาษาให้เก่งที่สุด ให้แน่นที่สุด อย่ารีบ อย่ารีบนะคะ อย่ารีบมีน้อง อย่ารีบตั้งครรภ์เพราะว่าส่วนมากมาเมืองนอกเอาแค่สวีเดนเนี่ยคือคุณเลือกที่จะตั้งท้องคุณคิดว่ามันจะเป็นอะไรยังไงเป็นแนวทางลัดที่จะทำให้ได้วีซ่าง่ายขึ้น ตรงเนี้ยไม่เอานิวไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมีลูกจริง ๆ อันนี้นิวพูดในกรณีที่คุณใช้แบบว่าใช้สูตรในการตั้งท้องเพื่อที่จะแบบว่า ความคิดแบบทางลัดในการที่คิดว่าตัวเองจะได้ผ่านวีซ่าเร็วๆ ตรงเนี้ยนี่เนี่ยไม่ขอแนะนำนะคะ เพราะว่าสงสารเด็ก เพราะว่ามีหลายครอบครัวทำสูตรนี้แล้วเด็กต้องแบบพ่อแม่แยกทางกันอ่ะ สงสารเด็กเหมือนเอาเด็กมาเป็นหนึ่งอุปกรณ์ในตัวช่วยในการเหมือนตัวช่วยทางลัดเพื่อให้เราได้วีซ่าเนาะตรงนี้นิวไม่แนะนำเพราะสงสารเด็กมาก มันมีหลายครอบครัวที่เนี่ยมีปัญหาและเด็กอยู่ตรงกลางอ่ะพ่อแม่เลิกกัน ด้วยความที่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมี แต่ฝ่ายชายเขาก็ happy ที่จะมีแต่เราแบบไม่มีเจตนาที่จะมีแต่มีเพื่อที่จะใช้สูตรทางลัดนะคะ ตรงนี้นิวไม่ขอแนะนำเนาะใด ๆ เลยคลิปนี้นิวอยากจะฝากเอาไว้นะคะ สายฝอ ทุกมาดามทุกท่านที่มีความหวังความตั้งใจอยากจะเดินสายฝอเนาะไม่ว่าจะทุกแนวทุกสไตล์ไหน ก็ลองฟังในแบบที่นิว บอกเล่าแบ่งปันไปเนาะโดยเฉพาะมาดามสายฝอที่คิดสายฝอคือสายเงินเลยต้องการมีสามีที่แบบว่า เพื่อเงินเลยเอาเงินมาจุนเจือเราตรงนี้ต้องระวังในการ ขึ้นไลฟ์สดแล้วก็วิจารณ์กันนะคะ เพราะสายฝอสมัยนี้เขาฉลาดมากค่ะเขาฟังเขารู้เรื่องนะคะว่าพวกเราคุยอะไรกัน คุณไปวิจารณ์เขาแบบไหนเขาฟังรู้เรื่องเพราะว่าเขามีแอปอย่างที่นี่บอกเขามีอุปกรณ์การช่วยในการแปล ตรงนี้น่ากลัวยังไงก็ฝากเอาไว้เนาะฝากไว้คำนึงเวลาพูดก็แบบว่าระวังมากหน่อยเพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะโดนเขาหลอกกลับใดๆเลยนิวก็ขอฝากเอาไว้แล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ บรรดามาดามทุกๆท่านที่มีจุดประสงค์อยากจะเดินสายฝอนะคะ เดินกันแบบถูกต้องแบบให้มันเป็นขั้นตอนแบบขาวสะอาดไปเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ